พอได้นะ มันดำอีกนิดนึง โอ้โหดำนิดเดียวมากไปเลย เขี่ยไม่ตรงเส้นอีก นะก็ต้องค่อยๆไล่อย่างนี้แหละครับเนี่ย นะตรงนี้มันมีเหลืองผ่านเราก็เว้นไว้หน่อยนึง ให้เส้นมันเดินให้ได้ นะ เที่ยวแรก ตรงนี้
ใครใช้หนังกลางแปลงตุ้มตุ้มตุ้ม
ตรงนี้ยังต้องมีเหลือง ต้องมีดำอีกนิดนะ เนี่ย เพิ่มดำอีกนิดนึง มันต้องค่อยๆแต่งอ่ะเพราะแผลมันไม่ได้มีเยอะอยู่แล้วอ่ะแผล เฟอร์นิเจอร์ก็จะมีแผลพวกนิดหน่อย เพราะฉะนั้น ข้อสำคัญเนี่ยตอนย้อมเนี่ย อันนี้มันเป็นก้อนมันจะมีปัญหาอีกทีนึง นะมือใหม่นะไม่ต้องให้มันเหมือนเปียบหรอก